สวัสดีครับ วันนี้มีกล้องกับฟิล์มที่เรียกว่าใหม่ แต่ว่าก็ไม่ใหม่มาเล่าให้ฟังนะครับ คือใหม่สำหรับผมแต่ว่าจริงๆแล้วกล้องเนี่ยก็ไม่ใหม่ แต่สภาพก็ใหม่นะครับ จะเรียกว่าเก่าหรือใหม่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน กล้องตัวนี้ผลิตในปี 1962 ถึง 1966 นะฮะ ถ้าสมมุติว่าผลิตปี 1962 ปีนี้ก็น่าจะเข้า 60 ปีนะครับ นี่คือ Rolleicord รุ่น VB Rolleicord นี่เป็นน้องของ Rolleiflex นะครับ ซึ่ง Rolleiflex เนี่ยเป็นกล้อง TLR ที่เรียกว่า Twin Lens Reflex นะครับ แบบ High End นะครับ ทีนี้คงจะมีบริษัทที่เป็นคู่แข่งผลิตเลนส์ TLR เนี่ยมาค่อนข้างเยอะนะครับ ที่ผมเห็นดังๆก็มียาชิก้านะครับ แล้วก็มีอีกหลายยี่ห้อเลยมามิยาผมก็เห็นนะฮะ ตัว Rolleiflex เองก็เลยทำแบรนด์ย่อยลงมาให้คนสามารถสัมผัสได้จับต้องได้นะครับ ก็คือทำเป็นแบรนด์ Rolleicord แต่ก็ลดฟังก์ชันบางอย่างลงนะครับ ตัวที่ไม่มีก็คือไม่มีวัดแสงนะครับ แล้วก็การปรับรูรับแสงกับ shutter speed นั่นก็จะมาอยู่ที่ตัวเลนส์เลยนะครับ ก็ทำให้ลดค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ว่า Rolleicord ตัวนี้เนี่ยเป็น Rolleicord ตัวที่เรียกว่าเป็นตัวท้ายๆของ Rolleicord แล้ว ก็เลยทำให้มีการเพิ่มฟังก์ชันให้น่าสนใจ ซึ่งรุ่นอื่นอาจจะยังทำไม่ได้นะครับ ก็คือสามารถเปลี่ยน magazine ข้างบนนี้ได้นะครับ เปลี่ยนช่องมองได้ แล้วก็ตัวเลนส์นั้นจะเรียกว่าขี้เหร่ก็ไม่ได้สักทีเดียวนะฮะ เพราะว่าใช้เลนส์ของ Schneider เป็น Sinar 3.5 75 มิลนะครับ ก็ถือว่าพอกล้อมแกล้มถ่ายไม่ขี้เหร่นะครับ สภาพถือว่าค่อนข้างดีมากนะฮะ แล้วก็อุปกรณ์ที่เป็น soft release ก็ยังมีอยู่ เสียงกดชัตเตอร์ยังชัดเจนอยู่นะฮะ อีกหนึ่งตัวที่เรียกว่าใหม่แต่ว่าไม่ใหม่ที่ผมได้มาก็คือฟิล์มขาวดำชื่อว่า Cinestill นะครับ Cinestill Double X นี่ก็จริงๆก็คือฟิล์มขาวดำที่ถ่ายภาพยนตร์ขาวดำในสมัยก่อนนั่นเอง ถอยหลังไปไม่นานเรื่องล่าสุดก็อย่าเรียกว่าล่าสุดผมจำไม่ได้อาจจะมีใหม่กว่านั้น เรื่องที่ดังนะครับแล้วก็ได้รางวัลเยอะก็คือเรื่อง Schindler's List นั่นเองนะครับ Cinestill ก็เลยนำฟิล์มโกดักที่เป็นขาวดำเนี่ยเป็นภาพยนตร์นะครับมาทำเป็น ฟิล์มภาพนิ่ง วันนี้เนี่ยสองตัวนี้มันใหม่ทั้งคู่นะฮะผมยังไม่เคยใช้งานทั้งTLR มาก่อน แล้วก็ไม่เคยใช้ฟิล์มขาวดำ Cinestill มาก่อน เดี๋ยวลองดูกันนะครับว่า ภาพที่ออกมาจะเป็นอย่างไรบ้าง ก็ เอาใจช่วยนะฮะมันสนุกตรงที่เป็น first time เนี่ยนะฮะเพราะว่าความผิดพลาดมันจะค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะผิดพลาดตั้งแต่การโหลดฟิล์ม แล้วก็การไม่ได้ขึ้นชัตเตอร์อะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันครับ เอาละครับ ความสนุกก็เริ่มต้นตั้งแต่เราจะ ถอดใส่ฟิล์มกันเลยนะครับ กล้อง Rolleicord เนี่ยถอด ฝาหลังอยู่ด้านล่างนี้นะครับ เลื่อนมา ปลดล็อกแล้วก็ดึงด้านหลังขึ้น จะมี spool ที่เหลือจากม้วนที่แล้วอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ย้ายขึ้นไปด้านบน อยู่ตรงจุดแดง นี่นะครับ แล้วก็ปิด เรียบร้อย นี้ก็หมุน อันนี้ให้เป็นเลขหนึ่ง เป็นเลขหนึ่งแล้วพร้อมถ่ายครับ โอเค หนึ่งสอง
หนึ่ง สอง